สวัสดีครับ เอฟซี พ่อใหญ่เปียกนะครับ คลิปนี้ผมสิพามาเบิ่งการประกวดเจดีย์ทรายนะครับ วัดศิริชัยเจริญครับ ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนี่ครับ อันนี้ของเป็นหมู่ 3 ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ของหมู่ 3 แม่นบ่ล่ะ เออ แม่นอยู่ เบิ่งอีกต่อไปครับ ต่อมาครับนี่ โอ้ สวยงามคือกันครับ นะ เจดีย์ทรายครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ ปีแรกครับ ปีแรกของอำเภอโนนสังนะครับ มีการประกวดแต่ละหมู่นะครับ ของหมู่ 15 ครับ หัวตะเห็น <laughs> อันนี้ของหมู่ 15 ครับ นะ หมู่ 15 นะครับ ของพ่อใหญ่สำราญ คงปานี ต่อมาครับ บัดนี้ เป็นของหมู่ 14 นะครับ หมู่พ่อใหญ่เที่ยง ตอนนี้หมู่ 14 นะครับ นะ เจดีย์ทรายครับ หมู่ 14 โอ้ สวยงาม สวยงาม ต่อมาเป็นของหมู่ 1 เนี่ย ป๊าด อลังการครับพี่น้อง หมู่ 1 ครับ หมู่ 1 ป๊าด น่าสิได้แชมป์พุ้นนะครับ หมู่ 1 ครับ หมู่ 1 ที่ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ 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 กำแพงแก้วเพิ่นงามเนาะ เออ แม่น แม่น เอา ผลการประกวดออกมาแล้ว หมู่ 15 ครับ เพิ่นเบิ่งรายละเอียดนะครับ ตัวเจดีย์แล้วก็กำแพงแก้ว นี่กำแพงแก้ว โอ้ สวยงามนะ ต่อมาครับ บัดนี้ก็เป็น โอ้ สวยงามคือกันครับนะ ประดับประดา อันนี้เป็นของหมู่นะครับ หมู่ 10 ครับ ของหมู่ 10 นะ หมู่ 10 เนี่ยเป็นของผู้ใหญ่บ้านใหม่ตินะครับ สวยงาม อันนี้เป็นของหมู่ <laughs> หมู่ใดละ หมาย่องเบิดหรอ <laughs> เออ <laughs> เอา ใช่ละครับ เก็บมาฝากมาต้อน การประกวดเจดีย์ทรายครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญา ขนทรายเข้าวัดนะครับ หลังจากที่เฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเข้าวัดแล้ว เฮาก็เหยียบย่ำไป เฮาก็เอาคืนนะ ให้วัดให้วานะครับ เป็นภูมิปัญญา เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ